ไม่สวยไอ้ยี่โคตรเท่อะ
ขยายเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยอันอันนี้อันนี้ของกูสี่อะสี่แบบน้อย
เยี่ยหายได้
ๆฮะขอลองปรับเป็นสิบไหม อันนี้สี่อยู่นะ
เออเออลองลองปรับเป็นสิบดู
ไอ้ก็เกิดชาติไหนไหน
โอ้ โห โอ้โห
ก็ให้เหมือนกันนะ
โฟกัสได้ชัดๆโฟกัสได้ชัด
โอเค นี่นะครับร้อยเลยไหม
ๆนี่คือเรือดำน้ำลุงตู่
สี่สิบเลยไหมสี่สิบเลยไหม
เออสี่สิบเลยสี่สิบเลย
สวยงามเออ
เอ้ยมาสองตัวแล้วมาสองตัวแล้ว
น้องน่ารักอะแก เหมือนมึงเล่นเกมไปย่างบินที่แม่งขยับได้อะ
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เหมือนมึงเล่นสตาร์คราฟอะ
เอ้ยเอ้ยนี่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 นั่นนั่นนั่น
ลงลง
ลงลงลง
ลง
โอ้โห มีการพารามิเซียมดิฟเข้า
ลง มึงใช้เป็นไหมเนี่ยตอนน้อยๆอ่ะ
หาโปเกมอน เอ้ยนี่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 
เป็นไง
อู้
โอ้โหสามตัว
โอ้โห อะสี่ตัว
สี่ห้าตัวแล้ว สุดยอดไปเลย
ตรงช้างไอ้สัตว์
เอ้ยสุปรับโฟกัสดิโฟกัสดิโฟกัส
หลบหลบหลบเนื้อเนื้อหลบเนื้อ
ไอสัตว์มึงอย่าอย่ากดเล่น
ไม่ก็แบบให้มันโฟกัสไง
โอ้เย่ว้าว
เราเราลองไปจับภาพคู่อื่นกัน
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
เอ้ย
เอาเอา
ตัวเล็ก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 
มีน้อนน้อยอ่ะนี่เราจะให้ดูหน้าตัดนะครับ
นี่นี่คู่นี้
เออเออเออคู่รักคู่รักคู่รัก แจ็คแจ็คกับโรสจะถูกทำลายไปพร้อมกับ กับสไลด์
สามตัว คู่รักสามเศร้า
โอ้ยเชี่ย
คู่รักสามเศร้า
ซูมดิว่ากล้อง
สี่เศร้า เฮ้ยเดี๋ยวเราลองปรับแสงให้มันแรงไหมเอ้ยแต่ไม่อยากทำบาปอ่ะ
มึงมึงจะเป็นฆาตกรนะด้วย
ทำทำไมวะ เฮ้ย ลองลองดูมันมันคือวิทยาศาสตร์
คือไม่ใช่สับขอโทษนะครับ
สาธุ
แต่ไปว่าวะ
มันคือวิทยาศาสตร์เราต้องมีการทดลองมัน
ถ้าสมมติแบบตัวแตะแล้วกูแล้วกูบอกปรับแสงเบาอ่ะ
พารามิเซียมกูจะระเบิดป่าวะ
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยพอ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 
ลดลดแสงลดแสงลดแสงไอ้ที่กูไม่อยากฆ่าน็อต
กูรู้สึกเสียวๆอ่ะ รู้สึกหยุ่ยๆขึ้นมาทันทีเลย
อุ้ย
เหมือนก้อนขี้กระทบกันเลย
โอ้โห
อยาก
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าขำอย่าขำ
มันมึงมึงพูดทำไมวะ
เนี่ยมึงเล่นเพื่อชนกันด้วยมันสามารถทำให้เสียงเราขยับได้เลยด้วย
มันคือพลังแม่เหล็กอันตราย